เพื่อช่วยเมียที่โคม่าทั้งบ้านขายทรัพย์หมดกู้เงินทั่วสารทิศแม่พบว่าเป็นเนื้องอกสมองไม่กล้ารักษาเลยกินยาฆ่าแมลงตายที่บ้านพ่อทำงานที่สูงตกจากชั้นยี่สิบแปดตายน้องสาวก็หาเงินจนถูกแก๊งค้ามนุษย์จับพอเจอเหลือแค่ศพไม่สมบูรณ์พอกลั้นใจเผาศพเสร็จกลับถูกรถสปอร์ตพุ่งชนร่างหลิวรูเยียนที่ควรโคม่าจริงๆรถกระจกรถลงโยนแบงแดงไม่กี่ใบออกมา เพื่อนข้างๆเธอหัวเราะเยาะไม่หยุด ว่าเป็นผัก โคม่าปีเดียวขับรถยังลืมหมดเลย ฉันว่าเธอใจดำต่างหาก เพื่อทดสอบทั้งบ้าน เลยคิดแผนสกปรกแบบนี้ออกมาหลิวรูเยียนยังไม่ใช้ตามองฉันบ้านจนขนาดนี้ใครจะรู้ว่าเล็งทรัพย์สินบ้านฉันหรือเปล่าเราพวกเขาผ่านบททดสอบหมดฉันจะไม่ให้พวกเขาลำบากรถสปอร์ตขับกลางจากไปฉันมองแบงแดงกระจายบนพื้นน้ำตาไหลไม่หยุดที่แท้คนที่เป็นผักคือฉันจริงๆพอกลับห้องคนไข้หลิวหรูเยียนยืนอยู่ตรงหน้าฉันแววตาเธอมีรอยยิ้มแฝงแน่นอนว่าไม่ไม่เลยแต่การเสียสละของคุณตลอดปีฉันเห็นหมดขอบคุณนะคนรอบๆเธอก็เริ่มแสดงความยินดีจวงปี้ฝานคุณผ่านบททดสอบของรูเยียนแล้ว ต่อไปตระกูลจวงของคุณได้เสวยสุขแล้วพวกเขาดูมีความสุขมากแต่ใจฉันยิ่งเย็นชาเพื่อรักษาเธอฉันกวาดเงินเก็บทั้งบ้านจนหมดฉันเงยหน้ามองตาหลิวรูเยียนตรงๆถ้าไม่มีอะไรฉันกลับก่อนนะจู่ๆมีคนพุ่งเข้ามากอดหลิวรูเยียนแน่นรูเยียนโชคดีจังเธอไม่เป็นไรฉันเพิ่งกลับประเทศก็ได้ยินว่าเธอโคม่าตรงไหนไม่สบายไหม ฉันเห็นรูม่านตาหลิวรูเยียนสั่นแรง เธอลังเลนานก่อนเรียกชื่อเขา ซื่อเซิงสายตาเพื่อนของหลิวรูเยียนหันมาที่ฉันซื่อเซิงทำไมจู่ๆกลับมาล่ะแล้วจวงปี้ฝานจะทำไงซื่อเซิงหันมายิ้มสุภาพให้ฉัน ลืมแนะนำตัวผมคืออดีตสามีของหรูเยียนฉันรู้สึกหัวดังอื้อพอมองไปทางหลิวหรู เยียนเธอไม่กล้ามองฉันเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้คุณทีหลัง ไม่แปลกเธอแค่จัดงานแต่งที่แท้เธอเคยแต่งงานแล้วไม่ต้องอธิบายกับฉันแค่เธอไม่เป็นไรก็พอตระกูลหลิวก็ไม่ขาดเงินนั้นค่าโรงพยาบาลตลอดปีนี้คงจ่ายเองได้หลิวหรูเยียนขมวดคิ้วหมายความว่ายังไงคุณมาทวงเงินฉันเหรอเมื่อกี้ฉันยังบอกว่าคุณผ่านบททดสอบแล้วแต่คำแรกที่คุณพูดกลับเป็นเรื่องนี้ ซื่อเซิงทำท่าเข้าใจ หยิบมือถือออกทันทีเท่าไหร่ผมโอนให้ฉันหัวเราะเย้ยวินาทีถัดมา มือถือแจ้งโอนเข้าห้าล้าน ซื่อเซิงจับมือหลิวหรูเยียน เงินให้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมพาหรูเยียนไปนะ พ่อแม่เธอไม่ได้เจอนานแล้วผมต้องพาเธอกลับบ้านรูเยียนลังเลมองฉันครั้งหนึ่ง ท้ายสุดก็ไปกับซื่อเซิงฉันกลับบ้านเช่าที่ครอบครัวสี่คนอยู่ไม่อาจฝืนใจได้ก็นึกถึงภาพพ่อแม่กับน้องตอนตายแม่พอรู้ว่าตัวเองมีเนื้องอกสมองก็รีบดื่มยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายเธอส่งข้อความเสียงสุดท้ายให้ฉัน แม่ไม่อยากเป็นภาระลูกแม่ไปก่อนนะ ลูกต้องรักษาลูเยียนให้หายให้ได้ เธอเป็นลูกสะใภ้ที่ดี ดูแลน้องสาวลูกดีมาก แม่คงไม่ทันเห็นเธอฟื้นแล้ว ส่วนพ่อก็ยิ่งทำงานหนัก อากาศ สี่สิบ องศาเขาตกจากชั้น ยี่สิบแปด ฉันสูดลมหายใจมองรูปบนโต๊ะ น้องสาวฉันอีกปีจะสิบแปด ตอนลิ้วหรูเยียนนอนเตียงคนไข้ น้องเฝ้าดูแลพี่สะใภ้ตลอด ปากก็เรียกแต่พี่สะใภ้ ตั้งแต่วันนั้น มันได้ยินฉันถูกโทร ทวงหนี้ก็ไม่กลับมาอีกเลย พอตำรวจพบ เหลือศพถูกตัดขาสองข้าง ฉันพังทลายร้องไห้เสียงดัง ลูบรูปครอบครัวทีละใบ จนกระทั่งประตูใหญ่ถูกผลักพรวด มีคนยืนอยู่หน้าประตู เธอมองตาฉันแดงก่ำ ฉันรู้ว่าคุณขายเรือนหอแล้ว พ่อแม่อยู่ไหม ฉันมาเยี่ยม พวกเขาไม่อยู่เธอไม่ต้องมา ปีนี้พ่อแม่กับน้องคุณลำบากมาก ฉันซื้อวิลล่าใหญ่ให้พ่อแม่แล้วอ้อใช่ แล้วยังหางานเบาเบาให้พวกเขา ส่วนน้องสาวคุณฉันก็หาได้ มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดสำหรับคนพิการ เธอพร่ำพูดไม่หยุด ฉันแค่มองรูปครอบครัวในมือ เห็นฉันเป็นแบบนี้ หลิวหรูเยียนก็เริ่มหมดความอดทน พอได้แล้ว ที่โรงพยาบาลคุณทำหน้าชากับฉัน ตอนนี้ฉันให้ทางลงแล้วนะ คุณยังอยากอะไรอีก ฉันบอกเรื่องเรากับพ่อแม่แล้ว พวกเขาก็ยอมรับคุณเป็นลูกเขย แล้วไงคุณไม่ดีใจเหรอ สุดท้ายฉันก็เงยหน้ามองเธอ พ่อแม่อยู่ที่นี่หมดแล้ว ฉันจะไม่ไปไหน หลิวรูเยียนเม้มปาก ฉันไม่ได้ขอความเห็นคุณ ฉันแค่มาบอก อีกเรื่องหนึ่งซื่อเซิงนัดพรุ่งนี้ไปแข่งรถ คุณต้องไปนะ เช้าวันถัดมา เธอลากฉันไปที่นัดหมายทั้งที่ไม่ยอม เธอขับรถไปพลางสังเกตสีหน้าฉัน เห็นฉันยังหน้าตึง เธอหมดอดทนตำหนิว่าควรพาคุณออกมา เดินเล่นให้มากกว่านี้ ซื่อเซิงไม่เหมือน เขาไม่เชื่องช้าเหมือนคุณ ฉันไม่มองเธอเอ่ยปากว่า ถ้าชอบซื่อเซิงขนาดนั้นจะอย่าทำไม สีหน้าเธอแข็งขึ้นไม่พูดต่อ พอฉันลงจากรถ รถของซื่อเซิงเร่งพุ่งใส่ฉัน กันชนหางเขาฉันแค่ครึ่งคืบ รอบข้างหัวลอกคืน ซื่อเซิงทำอะไรน่ะ นั่นสามีของลูเยียนนะ ชนพังขึ้นมาทำไง ดูสีหน้าซีดเผือดแล้ว สีหน้าซื่อเซิงก็ไม่สำนึกนัก ผมแค่อยากบอกว่าถ้าคุณอยู่กับลูเยียน ก็ต้องชินกับชีวิตของผม เขาหันไปมองหลิวรูเยียน เธอคงไม่ถือใช่ไหมตั้งแต่เมื่อกี้ สายตาหลิวรูเยียนไม่เคยละจากซื่อเซิง ต้องบอกว่ายังเป็นซื่อเซิงนี่แหละ กลับมาปุ๊บก็ทำรูเยียนใจลอยแล้ว ถ้าไม่ใช่ตระกูลซือมีเรื่อง พวกเขาจะหย่ากันได้ไง พวกเขาคือคู่ทองคำที่ยอมรับกัน เสียงซุบซิบลอยเข้าหูฉัน พอหลิวรูเยียนหันมามองฉัน ในตาเธอวูบผ่านความลังเล ที่ซื่อเซิงพูดก็ไม่ผิด คุณควรต้องชินกับชีวิตแบบนี้ ยังไงคุณก็เป็นลูกเขยตระกูลหลิว เรายังไม่ได้จดทะเบียน ฉันพูดแทรกหลิวรูเยียนทันที เธอชนะไปวินาที ก็แค่ใบกระดาษรอพ่อแม่ฉันเจอคุณก่อน แล้วค่อยไปจดก็ได้ ไม่ต้องย้ำขนาดนั้นฉันถอนใจเธอเข้าใจผิดแล้วเรายังไม่ได้รับทะเบียนสมรสดังนั้นในฐานะสามีภรรยาเราไม่มีความสัมพันธ์ใดๆฉันพูดจบแม้สื่อเซิงก็อึ้งคุณบอกว่าคุณไม่มีญาติไม่มีเพื่อนฉันเชื่อที่เธอแกล้งโคม่าตลอดหนึ่งปีบ้านฉันขายทรัพย์หมดรักษาเธอฉันยอมรับแล้วดังนั้นฉันไม่ติดหนี้เธอพวกเขาพูดถูกหลิวหรูเยียนกับฉันไม่ใช่โลกเดียวกันหน้าหลิวหรูเยียนสลับเขียวแดงฉันไม่รอฟังคำแก้ตัวเดินออกจากสนามแข่งทันทีกลับบ้านแล้วหลิวหรูเยียนส่งข้อความมาหลายอันไม่รู้คุณโมโหอะไรวันนี้คนเยอะขนาดนั้นคุณสนหน้าฉันบ้างไหม ค่าใช้จ่ายปีนี้ที่คุณจ่ายให้ฉันฉันคืนให้คุณหลายเท่าแล้วคุณยังอยากอะไรอีกเรื่องวันนี้ถือว่าจบพรุ่งนี้พ่อแม่ฉันอยากเจอพวกคุณบอกพ่อแม่คุณแต่งให้สุภาพหน่อยฉันเก็บของพ่อแม่กับน้องสาวทั้งหมดใส่ลงกระเป๋าเดินทางถ้าไม่เจอหลิวหรูเยียนชีวิตฉันคงไม่พังแบบนี้ แม่ชอบพร่ำข้างหูฉัน รูเยียนเป็นผู้หญิงดี ชาตินี้ลูกได้แต่งกับเธอ ตระกูลจวงเราคงบรรพชนควันขึ้นแล้วเช้าวันถัดมาฉันลากกระเป๋าเตรียมไปสนามบินโทรศัพท์หลิวรูเยี่ยนโทรมาน้ำเสียงเธอดีใจนิดๆวันนี้คุณต้องทำให้ดีควรพาพ่อแม่กับน้องมาถึงเร็วๆสักหน่อยจะได้ทิ้งความประทับใจดีต่อพ่อแม่ฉันแต่ไม่ต้องห่วงฉันให้ซื่อเซิงสอนคุณเขาเป็นอดีตสามีฉันรู้รสนิยมพ่อแม่ฉันที่สุดฉันไม่ไปไหนพ่อแม่กับน้องฉันก็จะไม่ไปพบพวกเขาฉันจะพาพวกเขากลับบ้านนอกพักฟื้นคุณพูดเหลวไหลอะไรบ้านคุณอยู่ตรงนี้จะไปไหนอีกหลิวรูเยี่ยนเบิกตากว้างตกใจตอนนี้ฉันไม่มีเวลาตอบคุณถ้าพ่อแม่ฉันไม่พอใจคุณเราสองคนก็จบจริงๆฉันขึ้นเครื่องแล้วกดวางสายข้อความหลิวรูเยี่ยนส่งมาไม่หยุดพ่อแม่ฉันมาถึงแล้วคนในบ้านคุณละอยู่ไหนตกลงคุณยังจะแต่งกับฉันไหม คุณอยู่ไหนฉันไปรับพวกคุณตกลงคุณยังจะแต่งกับฉันไหมคุณอยู่ไหนฉันไปรับพวกคุณ ข้อความถาโถมเหมือนคลื่นฉันเมินหมด ฉันปิดเครื่องกอดกดอาทิแน่น คนข้างๆมองฉันอย่างสงสัยหนุ่มน้อยคุณกอดโถพวกนี้ทำไม ฉันฝืนยิ้มพาพวกเขากลับบ้าน ฉันฝังพวกเขารวมกันที่เขาหลังหมู่บ้าน ลูกๆบนป้ายหลุมทีละคน พ่อแม่เราถูกหลอกกันหมดลิวรูเยียนไม่ได้ป่วยเธอยังเป็นคุณหนูใหญ่ของกลุ่มบริษัทเป็นความผิดของผมมองคนผิดทำร้ายทุกคนน้ำตาห้ามไม่อยู่หยดลงดินโคลน ฉันคุกเข่าหน้าหลุมพวกเขานานมากร้องให้หนักแล้วสลัดคำว่าฉันจวงอวีฝานชาตินี้จะไม่แต่งกับหลิวหรูเยียนจะไม่อยู่กับสัตว์รูใจร้ายที่ทำให้ญาติฉันตายพ่อแม่บนสวรรค์ขอให้ไปอย่างสงบหลิวหรูเยียนหลังถูกตัดสายหลายครั้งติดต่อสุดท้ายก็หมดความอดทนจวงปี้ฝานทำไมตอนสำคัญถึงหลุดแบบนี้เรื่องมันผ่านไปแล้วเขาจะโกรธไปถึงตอนนี้ทำไมก็บอกแล้วว่าต้องทำให้พ่อแม่ประทับใจทำไมเขาไม่เข้าใจสักทีไม่ใช่แค่รูเยียนร้อนใจ สีหน้าพ่อแม่เธอก็ไม่ดี พวกเขารอที่ร้านเกินครึ่งวัน แม้แต่เงาก็ไม่เห็น แม่บอกลูกตั้งนานแล้ว ไอ้จวงปี้ฝานนั่น มันเล็งเงินบ้านเรา ลูกให้มันหลายล้านพอใช้ทั้งชีวิตแล้ว ซื่อเซิงข้างๆรีบตอบ ท่านหลิวคุณน้าหลิว สองท่านอย่าเพิ่งร้อนใจ ถ้าจวงปี้ฝานมาไม่ได้จริงๆ มื้อนี้ผมเลี้ยง ไม่คุ้มโกรธคนไร้ฐานะ แม่หลิวได้ยินคำซื่อเซิง ความโกรธบนหน้าก็ลดลง แม่ว่ารูเยียนควรอยู่ข้างเธอ ตระกูลสื่อแม้เคยตกต่ำ แต่แม่คิดเสมอ เธอกับรูเยียนเหมาะกันที่สุด เธอพูดทางมองรูเยียน อย่าเดินวนไปมา นั่งกินเถอะไม่ต้องรอพวกนั้น แต่ฉันบอกจวงปี้ฝานชัดแล้ว ตอนแรกเขาอยากจดทะเบียนกับฉัน วันนี้ต้องมีเหตุไม่คาดคิดแน่ โทรถามดูสิ ต้องเกิดเรื่องแน่หรือเปล่า รูเยียนรีบลุกพรวด แล้วไปหาหมายเลขที่ทำงานของฉัน ได้เบอร์แล้วก็โทรทันที สวัสดีค่ะ ฉันเป็นภรรยาของจวงปี้ฝาน ขอถามว่าเขาเกิดอะไรขึ้นไหม ฉันติดต่อเขาไม่ได้ อีกฝ่ายเหมือนไม่แปลกใจ จวงปี้ฝานลาออกนานแล้ว พ่อแม่กับน้องเขาตายแล้ว เขาลาหยุดกลับบ้านนอกแล้ว คำต่อมาอีกฝ่ายยังพูดไม่จบ หลิวรูเยียนยืนตะลึง ซื่อเซิงเดินมาข้างๆอย่างกังวล รูเยียนเป็นอะไร จวงปี้ฝานเกิดอะไรขึ้นหรือ รูเยียนไม่ตอบ แค่รู้สึกตาพร่าฝืนยืน ถึงไม่ล้มลง เธอไม่สนอย่างอื่นแล้ว หยิบกระเป๋าเตรียมออกไป ซื่อเซิงคว้าแขนเธอ เธอจะไปไหน คุณลุงคุณป้าหลิวยังอยู่นี่ เธอสลัดมือซื่อเซิงแรงๆ เกิดเรื่องแล้ว หลิวรูเยี่ยนก้าวอย่างลนลาน ระหว่างทาง เธอโทรหาพ่อแม่ฉันไม่หยุด แต่ระบบบอกว่าไม่มีหมายเลขนี้ จนเธอจู่ๆสงบลง สังเกตว่าเบอร์พวกนี้ ยิ่งมองยิ่งคุ้นหลิวรูเยี่ยนนึกถึงเมื่อเดือนก่อน โครงการของกลุ่มตระกูลหลิวเกิดเหตุ ชายวัยห้าสิบห้าตกจากชั้นยี่สิบแปด ตายคาที่ ไม่นานหลิวรูเยี่ยนได้รายชื่อจากเลขา ในนั้นเขียนชื่อพ่อฉันชัดๆ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง หน้าหลิวรูเยี่ยนซีดเผือด เธอลืมแม้แต่ขับรถ คลุ้มคลั่งขับไปบ้านเช่า กุญแจห้องเช่าถูกเปลี่ยนแล้ว เธอค้นนานไม่มีใครตอบ จนเพื่อนบ้านข้างๆทนไม่ไหว คนเช่าที่นี่ย้ายไปแล้ว พ่อแม่กับน้องเขาตายหมดแล้วหลิวรูเยียนรีบถาม แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาไปไหน ไม่รู้ตอนนี้ไปหาก็ไม่ทันแล้ว รู้ถ้าเขาคงไม่กลับมาอีก ลองโทรดูไหม หลิวรูเยียนยิ้มขมไม่ถามต่อ เธอยิ่งคิดยิ่งตื่นตระหนก น้ำตาไหลไม่หยุดเธอสั่งเลขาไปสืบสาเหตุการตายของครอบครัวฉันรวมทุกความเคลื่อนไหวของฉันตลอดปีทำเสร็จแล้วหลิวหรูเยียนตัวชื่อชากับคอนโดกลางเมืองนั่นคือบ้านที่เธอซื้อให้ฉันตกแต่งเสร็จหมดย้ายเข้าอยู่ได้เลยไม่หรอกจวงปี้ฝานรักฉันขนาดนั้นเขาไม่ทิ้งฉันแน่ หลิวหรูเยียนร้องไห้ส่ายหน้าปฏิเสธความคิดตัวเองมองรูปคู่กับฉันในมือถือถ้าถ้าฉันอธิบายกับจงปี้ฝานดีๆมันคงไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม หลิวหรูเยียนเมื่ออยู่ในห้องจนค่ำจนเลขาส่งเอกสารมา เธอถึงได้สติเปิดดูหลิวหรูเยียนเตรียมใจไว้แล้วแต่พอเห็นวิดีโอกับเอกสารเธอยังอดสั่นไม่ได้แม่ฉันเป็นเนื้องอกสมองระยะแรกด้วยฐานะของตระกูลหลิวแม่ยังอยู่ได้อีกหลายปีแต่เพื่อให้ฉันมีเงินรักษาเธอกลับกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายเธอไม่กล้าดูต่อเลขาส่งอีกข้อความมาคุณหลิวเรายังสืบเรื่องของจวงปี้ฝานได้ คุณจำได้ไหมเดือนก่อนคนที่ถูกรถชนตอนแข่งรถในเมือง ความคิดหลิวหรูเยียนชนะมึนงง ในหน้าแล้วลุกขึ้นทันที ตามข้อมูลที่เลขาให้ รีบจองตั๋วเครื่องบินแต่ยังไม่ทันให้หลิวหรูเยียนไปพ่อแม่ก็ให้คนจับเธอกลับบ้านเรื่องของลูกกับจวงปี้ฝาน พ่อแม่สืบชัดแล้ว ผู้ชายแบบเขาก็พอใช้แต่พ่อลูกครอบครัวเขาตายหมดแล้วแม่หลิวพูดพลางถอนหายใจถึงตอนนี้ลูกไปหา เขาก็อาจไม่ยอมเจอสู้รีบตอนนี้กลับไปแต่งกับซือเซิงคำพูดนี้ทำหลิวหรูเยี่ยนเดือดทันทีเป็นไปไม่ได้ทุกคนไม่เข้าใจทำไมหลิวหรูเยี่ยนถึงต่อต้านรุนแรงหน้าซื่อเซิงก็ดำคล้ำหลิวหรูเยี่ยนตอนแรกพ่อตระกูลซือล้มละลายเธอบอกเพื่อส่วนรวมเลยอยากกับฉันตอนนี้ฉันกลับมาแล้วตระกูลซือก็ฟื้นตัวแล้วเธอยังไม่พอใจอะไรอีก หรือเธอรักไอ้คนจนจริงๆ ไร้อำนาจไร้ฐานะนั่นหลิวหรูเยี่ยนตาแดงก่ำจ้องซือเซิงถึงเขาไร้อำนาจแล้วไงคุณมีสิทธิ์อะไรว่าร้ายเขาไม่ว่าอย่างไร เขาเป็นแบบนี้เพราะฉันแกล้งเขามาถึงกลายเป็นอย่างนี้ฉันทำเป็นไม่รู้ไม่ได้เธอพูดพลางไม่สนแม่ห้าม เดินออกจากบ้านทันที ฉันกลับไปทำนาแปลงข้างบ้านเก่า วันต่อมาฉันแค่อยากดูแลพ่อแม่ดูแลน้องสาวไม่ไปไหนแต่ไม่คิดว่าหลิวหรูเยียนจะตามมาจนเจอพอเห็นฉันเธอแทบกอดฉันตามสัญชาตญาณ ขอโทษฉันไม่รู้ว่าพ่อแม่กับน้องไม่อยู่แล้วขอโทษขอโทษ เป็นความผิดฉันถ้าฉันไม่เอาแต่ใจพวกเขาคงไม่ตาย ฉันยังไม่ทันตั้งตัวเสียงร้องไห้เธอก็ดังก้องข้างหูฉันเงียบผลักเธอออก ความแค้นในใจยังไงก็ลบไม่ออกรู้เย็นคำขอโทษทำให้คนตายฟื้นได้เหรอต้องรอให้ครอบครัวฉันตายก่อนเธอถึงค่อยเสียใจเหรอฉันรักษาเธอไม่ใช่เพราะโลภทรัพย์ตระกูลหลิวหลิวพวกเธอไม่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นคุณหนูของกลุ่มตระกูลลวี ถ้าฉันรู้ฉันจะหลบเธอให้ไกล จะไม่เกี่ยวข้องกับเธอเลย เสียงฉันสั่นไม่หยุด พ่อแม่กับน้องฉันบริสุทธิ์ หลิวหรูเยียน เธอไม่คิดว่าฉันจะเดือดขนาดนี้ เธอร้องไห้ มือเท้ารนพยายามเข้าใกล้ฉัน พอเจอสายตาแค้นของฉัน ก้าวเท้าก็ต้องหยุด เธอไม่มีสิทธิ์มาที่นี่ ถ้าพ่อแม่กับน้องมีวิญญาณบนฟ้า พวกเขาไม่อยากให้ฉันอยู่กับ และก็ไม่อยากเห็นเธอ ฉันสูดลมหายใจลึก โยนแหวนแต่งงานทิ้งอย่างไม่ใยดี ตกลงแทบเท้าหลิวรูเยียน หลายคืนฉันยังเฝ้าอยู่ห้องเธอ ฉันจะหยิบแหวนนี้ออกมา ตราบใดแหวนยังอยู่ ฉันยังมีหวังมีชีวิต ฉันยิ้มเย้ย แต่ความหวังนี้กลับรอฉัน เป็นเรื่องตลกใหญ่หลวงหลิวรูเยียนมึนงงมองแหวนที่ถูกโยน ตัวเธอสั่นละลิก มือสั่นเบาเบาสุดท้ายฝืนยิ้ม พี่ฝัน คุณกลับไปกับฉันได้ไหม คุณอุตส่าห์ผ่านบททดสอบ ตอนนี้เราไปจดทะเบียนได้แล้ว ถึงพ่อแม่ฉันไม่ยอม ฉันก็จะต่อต้านจนสุด เราย้ายพ่อแม่กับน้องไปสุสาน ดีกว่าเราจะไปเยี่ยมทุกเดือน พวกเขาจะไม่เหงา หลิวรูเยียนเหมือนไม่ฟังฉันเลย เธอดื้อดึงให้ฉันกลับกับเธอ ฉันโกรธจนหัวเราะกัดฟันแน่น ถ้าไม่ใช่บททดสอบปัดซบนี้ ครอบครัวฉันคงไม่ตาย หลิวรูเยียนเธอไม่เข้าใจอะไรเลย ไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ที่นี่ ไม่ต้องรับเธอพอฟังว่าฉันไล่ หน้าหลิวรูเยียนซีดเขา เธอส่ายหัวพุ่งมาจับมือฉันแน่น ฉันไม่ไปอย่าไล่ฉันได้ไหม ถ้าครั้งนี้คุณไม่กลับกับฉัน เราจะหมดโอกาสจริงๆเหรอ ซือเซิงกลับมาพร้อมพร้อมกิจการตระกูลซือแล้ว พ่อแม่ฉันอยากให้ฉันแต่งกลับกับเขานานแล้ว เป็นความผิดฉัน ฉันตัดสินใจเองอยากพิสูจน์ ความจริงใจของคุณ ฉันไม่ขอให้คุณให้อภัย แต่ให้โอกาสชดใช้ได้ไหมหลิวรูเยี่ยนเหมือนไม่เข้าใจคำคน เอาเป็นเอาตายกับฉัน ฉันขังเธอไว้นอกบ้าน เธอก็นอนหน้าบ้านฉัน ฝนลมแค่ไหนเธอก็ไม่ไป ชาวบ้านผ่านไปมาเห็นแล้ว ก็อดสงสัยไม่ได้ บางคนยังมาพูดเกลี้ยกล่อมฉัน เสี่ยวฝานเอ่ยผู้หญิงดีขนาดนี้ ร้านให้ยืนอยู่นอกประตูทุกวันก็ไม่ดี ถึงเราจะไม่รู้พวกเธอมีเรื่องอะไร แต่เห็นเด็กคนนั้นก็สงสารแล้ว ฉันแค่ยิ้มสุภาพไม่ตอบมาก เทียบกับความน่าสงสารของหลิวรูเยี่ยนตอนนี้ ฉันไม่น่าสงสารกว่าหรือ ฉันหาวิธีติดต่อซือเซิงได้ ส่งพิกัดหลิวรูเยี่ยนให้เขา ไล่หลิวรูเยี่ยนไม่ไป ก็ต้องให้คนอื่นพาเธอไป และแน่นอน ไม่ถึงสามวัน หลิวรูเยี่ยนจุดตัวทุบประตูห้องฉันแรงๆ พี่ฝานให้ฉันเข้าไปเถอะ พ่อแม่ฉันให้คนมาจับฉันกลับ เขาจะบังคับให้ฉันแต่งกับซือเซิง แต่ฉันไม่อยาก เราเคยบอกแล้วไงว่าจะอยู่ด้วยกันทั้งชีวิต และตอนแต่งกับฉันคุณเคยพูด ว่าจะไม่ทิ้งฉัน เสียงร้องไห้เธอดังก้องทั้งหมู่บ้าน ฉันมองออกจากหน้าต่าง ซือเซิงพาคนมาฝืนลากหลิวหรูเยียนไป หน้าซือเซิงคำยิ้มเยาะ อย่าร้องอีก คิดว่าฉันจะหาเธอได้เร็วขนาดนี้เหรอ จงปี้ฝานส่งข้อความบอกฉันต่างหากตอนนี้เขาไม่สนเธอเลย ยังไงเธอก็เป็นคนทำให้ครอบครัวเขาตาย ลิวหรูเยียนได้ยินคำนี้ ทั้งตัวเหมือนถูกดูดแรงหมด ลิวหรูเยียนถูกพาไปเกือบปี ฉันถึงเห็นข่าวเธอในหนังสือพิมพ์ หลังซื่อเซิงกับหลิวหรูเยียนแต่งไหม ก็รีบที่สุดเพื่อแบ่งกิจการตระกูลหลิว ในเวลาแค่ปีเดียว ทุนทั้งตระกูลหลิวถูกซื่อเซิงกวาดหมด ฉันวางช่อดอกไม้หน้าหลุมพ่อแม่กับน้อง ยิ้มบางๆ พ่อแม่น้องเห็นว่าผมทำแบบนี้ถูกไหม ผมจะใช้ชีวิตให้ดี ชาติหน้าเรายังเป็นครอบครัวกันนะ